เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีใจเราก็สงบนิ่งสบายๆแต่แป๊บเดียวความคิดฟุ้งซ่านหรือแบบความหงุดหงิดก็เข้ามาแทนที่
ค่ะ เป็นบ่อยนะคะ
เหมือนมีใครมาสับสวิตช์อารมณ์เลยครับ ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ อะไรอยู่เบื้องหลังความเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วมากๆในใจเราแบบนี้ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ คือเรื่องของเจตสิกตามหลักพระอภิธรรม
ค่ะ
อาจจะฟังดูเป็นศัพท์เฉพาะนิดนึงนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันคือการอธิบายส่วนประกอบหรือคุณภาพที่เข้ามาทำงานร่วมกับจิต
ใช่ค่ะ ทำให้จิตมีลักษณะต่างๆกันไป
เหมือนปรุงแต่งจิตให้มีสีสันมีรสชาติต่างๆ ไปในแต่ละขณะ คล้ายๆ ปรุงอาหารเลยนะครับ เราจะมาดูกันครับว่าเจตสิกทำงานกับจิตยังไง มีตัวไหนบ้างที่ทำให้ใจเราเป็นกุศล รู้สึกดีๆ เช่น สงบเบาหรือซื่อตรง แล้วที่เขาว่าจิตเกิดดับเร็วมาก เร็วจนเหลือเชื่อเนี่ย มันเร็วแค่ไหน แล้วมันเกี่ยวกับเจตสิกยังไงบ้าง ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลักคำสอนในพระอภิธรรมเป็นหลักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยให้เรามองเห็นกลไกของจิตใจตัวเองที่มันซับซ้อนขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกผิวเผิน เหมือนเราได้เครื่องมือมาสังเกตความเป็นไปในใจเราตามความเป็นจริงเลย ซึ่งก็เป็นประโยชน์มากค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มต้นตรงนี้เลย เจตสิกนี่จริง ๆ แล้วมันคืออะไรครับ แล้วมันต่างจากตัวจิตเองยังไงครับ
ค่ะ ในทางอภิธรรมท่านมองว่าจิตเนี่ยเป็นเหมือนธรรมชาติที่ทำหน้าที่รู้อารมณ์หรือสิ่งต่างๆ ที่เข้ามากระทบ เหมือนเป็นตัวรับรู้หลักเป็นประธานนะคะ
ครับ
แต่จิตอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่มีลักษณะเฉพาะตัวหรือคุณสมบัติทางอารมณ์ที่ชัดเจน เจตสิกนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เป็นเหมือนอาการหรือคุณสมบัติที่เกิดขึ้นพร้อมกับจิต เข้ามาปรุงแต่งทำให้จิตในขณะนั้นๆ มีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา เช่น มีความโลภ ความโกรธ หรือว่ามีเมตตา มีความสงบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าจิตเป็นแค่จอรับภาพเปล่าๆแต่เจตสิกคือสีสันหรือรายละเอียดที่ปรากฏบนจอนั้นทำให้ภาพมีความหมายต่างกันไป
ค่ะ ประมาณนั้น ข้อที่บอกว่าจิตกับเจตสิกที่เกิดร่วมกันเนี่ย ต้อง 1 คือ เกิดพร้อมกันพอดีเป๊ะ ไม่มีใครเกิดก่อนหลัง
ครับ
2 คือ ดับพร้อมกันในขณะจิตเดียวกัน 3. รับรู้อารมณ์เดียวกันเสมอ
อืมหืม
และ 4 คือ อาศัยที่เกิดเดียวกัน ในร่างกายหรืออาศัยกันเองในภพที่ไม่มีรูปค่ะ เรียกว่าแยกกันไม่ได้เลยในขณะที่มันทำงานร่วมกัน
แสดงว่าถ้ามีเจตสิกตัวไหนเกิดขึ้นปุ๊บ จิตในขณะนั้นก็จะมีคุณภาพตามเจตสิกนั้นทันทีเลยใช่ไหมครับ เช่น ถ้ามีความโกรธเกิดขึ้น
ถูกต้องค่ะ ถ้ามีโทสะเจตสิก ซึ่งก็คือตัวแทนของความไม่พอใจ ความขุ่นเคือง เกิดขึ้นพร้อมกับจิตเนี่ย จิตในขณะนั้นก็จะถูกเรียกว่าโทสะมูลจิตทันทีเลย คือจิตที่มีโทสะเป็นพื้นฐาน
อ๋อ ครับ
จะเห็นว่าตัวโทสะเนี่ยไม่ใช่จิตนะคะ แต่เป็นตัวที่ทำให้จิตแสดงอาการขุ่นเคืองออกมา ถ้าเปลี่ยนเป็นอโลภาเจตสิกหรือความไม่โลภเกิดร่วมจิต ก็จะมีคุณภาพของการไม่ยึดติดไม่เห็นแก่ตัวในขณะนั้นค่ะ
เข้าใจความสัมพันธ์พื้นฐานแล้วครับ ทีนี้ในบรรดาเจตสิกทั้งหมด มีกลุ่มที่เป็นฝ่ายดี หรือที่เรียกว่าโสภณเจตสิก อันนี้น่าสนใจมากเพราะมันคือตัวที่ทำให้จิตเรามีคุณภาพดีงาม
ใช่ค่ะ
มันมีหลายตัวที่ฟังชื่อแล้วคล้ายๆกัน อย่างความสงบ ความเบา ความอ่อนโยน อยากให้ช่วยอธิบายความต่างหน่อยครับ อย่างปัสสัทธิที่แปลว่าสงบ มันทำงานต่างจากละหุตาที่แปลว่าเบายังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ เพราะมันชี้ให้เห็นความละเอียดของการมองสภาวะจิตนะคะ ปัสสัทธิหรือความสงบเนี่ยค่ะ จะเน้นไปที่การดับความร้อนรน กระสับกระส่าย หรือความฟุ้งซ่านค่ะทำให้จิตกับเจตสิกที่เกิดร่วมกัน มีความเยือกเย็น ไม่วุ่นวาย สบายๆ เหมือนน้ำนิ่งๆ
อ๋อ เน้นดับความฟุ้งซ่านกระวนกระวาย แล้วความเบาละหุตาล่ะครับ อันนี้ไม่ใช่แค่รู้สึกเบาสบายเหมือนกันหรอครับ
ละหูตาหรือความเบา จะเน้นไปที่การดับความหนัก ความเฉื่อยชา หรือความท้อถอย ง่วงเหงา ที่เรียกว่าถีนมิทธะนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ทำให้จิตและเจตสิกมีความคล่องแคล่ว ว่องไวในการทำงาน รับรู้อารมณ์ได้เร็ว ไม่ใช่ความรู้สึกเหนื่อยๆหรือขี้เกียจ อาจจะเปรียบเทียบได้กับ ร่างกายที่รู้สึกเบา กระฉับกระเฉง พร้อมจะเคลื่อนไหว
อ๋อ พอเห็นภาพต่างขึ้นเลย ปัสสธิเหมือนดับไฟร้อนรน ละหูตา เหมือนสลัดความเฉื่อยทิ้งไป แล้วอีกตัวมุถุตาที่แปลว่าความอ่อนโยน หรือนุ่มนวลล่ะครับ อันนี้ต่างยังไงอีกครับ
มุทุตะความนุ่มนวลนะคะ จะเข้ามาดับความแข็งกระด้าง ความดื้อด้าน ที่เกิดจากความคิดเห็นผิดๆหรือความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง พวกทิฏฐิมานะอะค่ะ
ครับ
ทำให้จิตและเจตสิกมีความอ่อนโยน ยืดหยุ่น ไม่แข็งทื่อ พร้อมที่จะปรับตัวหรือรับฟังเหตุผลได้ง่าย ไม่ต่อต้านขัดขืน เหมือนดินที่นุ่ม พร้อมจะปั้นแต่งได้ค่ะ
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ปัสสัทธิ ดับความฟุ้ง ละหูตา ดับความเฉื่อย เพิ่มความเร็ว มุทุตา ดับความกระด้าง เพิ่มความยืดหยุ่น แล้วมีอีกตัวที่น่าสนใจคือ อุชุกตา ความซื่อตรง ตัวนี้ดูจะเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมโดยตรงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อุชุกตาทั้งทางกายและทางจิตเลยนะคะทำหน้าที่ดับความคดโกง ความไม่ซื่อตรงทำให้การกระทำคำพูดแล้วก็ความคิด มีความเที่ยงตรงไม่เอ็นเอียงไปเพราะความชอบหรือฉันทาคติ
ครับ
ความชังหรือโทสาคติ หรือความหลงความกลัวที่เรียกว่าโมหคติ ภยาคติ เป็นพื้นฐานสำคัญของความยุติธรรม ความซื่อสัตย์แล้วก็ความจริงใจค่ะ
แล้วเวลาเจตสิกดีๆ เหล่านี้ทำงานมันมาทีละตัวหรือว่ามารวมกันเป็นทีมครับ เพราะบางทีเรารู้สึกว่าตอนใจสงบมันก็เบาด้วยอ่อนโยนด้วยเหมือนกัน
คำถามนี้ชี้ไปที่จุดสำคัญเลยค่ะ เจตสิกฝ่ายดีพื้นฐานกลุ่มหนึ่ง ที่เรียกว่า โสภณสาธารณเจตสิกนะคะ ซึ่งมี 19 ตัว รวมทั้งศรัทธา สติ หิริ โอตตัปปะ อโลภะ อโทสะ แล้วก็ความเป็นกลางหรือตัตรมัชฌัตตา
ครับ
รวมกลุ่มปัสสัทธิละหุตา มุทุตา ที่เราคุยกันเมื่อกี้แล้วก็อีก 3 คู่ พวกนี้จะต้องเกิดร่วมกันเสมอค่ะ เมื่อจิตเป็นกุศลหรือเป็นจิตที่ดีงามประเภทต่างๆ เหมือนเป็นทีมเวิร์กพื้นฐานของความดีเลยค่ะ
โอ้โห มาเป็นแพ็คเลยเหรอครับ ไม่ใช่แค่ตัวใดตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ มาเป็นแพ็คเลย และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในขณะจิตที่เป็นบุญกุศลมากๆ หรือในสภาวะจิตที่สงบประณีตมากๆ อย่างสมาธิระดับฌานอาจจะมีเจตสิกฝ่ายดีอื่นๆ เข้ามาร่วมทีมเพิ่มได้อีกรวมกันได้สูงสุดถึง 38 ตัวเลยทีเดียวค่ะ
โห 38 ตัว
ค่ะ เพื่อได้จิตในขณะนั้นมีพลัง มีความบริสุทธิ์ และก็ทำงานด้านกุศลได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นการระดมพลครั้งใหญ่ของฝ่ายดีในจิตใจเลยนะครับ สุดยอดเลย ทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่ผมเองก็ทึ่งแล้วก็สงสัยมานานเกี่ยวกับเจตสิกตัวหนึ่งชื่อชีวิทินทรีย์ ที่บอกว่าทำหน้าที่รักษาความเป็นอยู่ของจิตกับเจตสิก
ค่ะ
แต่หลักธรรมก็บอกว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เกิดแล้วดับตลอดเวลา คืออนิจจัง แล้วมันจะไปรักษาให้คงอยู่ได้อย่างไง มันดูขัดขัดกันไหมครับ
อ๋อ เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ และชี้ให้เห็นความลึกซึ้งของคำสอนนี้เลยค่ะ จุดที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดนะคะ คือชีวิตินทรีย์เนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่รักษาให้คงอยู่ตลอดไป หรือฝืนกฎธรรมชาติแห่งความไม่เที่ยง แต่มันทำหน้าที่หล่อเลี้ยง หรือให้พลังงานให้จิตและเจตสิกที่เกิดร่วมกันนั้นดำรงอยู่ได้จนครบกระบวนการในหนึ่งขณะจิตเท่านั้นค่ะ
แค่หนึ่งขณะจิต โอ้โห สั้นมาก แล้วหนึ่งขณะจิตนี้มันสั้นขนาดไหนครับ พอจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ไหมครับ
คำว่าขณะจิตในทางอภิธรรมนะคะ เป็นหน่วยเวลาที่สั้นที่สุดจริง ๆ ค่ะ คือช่วงเวลาที่จิตหนึ่งดวงเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
เกิดตั้งดับ
ใช่ค่ะ พอดับปุ๊บ ดวงใหม่ก็เกิดต่อทันที ไม่มีช่องว่างเลย ส่วนเรื่องความเร็ว ท่านเปรียบเทียบไว้ว่า เร็วมากๆมากๆเลยค่ะ ขนาดที่ว่าแค่เราดีดนิ้วหรือกระพริบตาครั้งเดียว จิตอาจเกิดดับไปแล้วนับครั้งไม่ถ้วน อาจจะเป็นหลักแสนล้านล้านครั้งในหนึ่งวินาที
ฮะ แสนล้านล้านครั้งในหนึ่งวินาที
ค่ะ ซึ่งเร็วกว่าที่เราจะจินตนาการได้ เร็วกว่าแสงอีกค่ะ
โอ้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอครับ ฟังแล้วแทบไม่อยากเชื่อเลย มันหมายความว่า ความคิดอารมณ์ที่เรารู้สึกเหมือนมันต่อเนื่อง จริง ๆ มันขาดตอนและเกิดใหม่ตลอดเวลาเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย นั่นคือสิ่งที่คำสอนนี้ชี้ให้เห็น ดังนั้นหน้าที่ของชีวิตินทรีย์ก็คือเป็นเหมือนพลังงานหล่อเลี้ยง ให้จิตและเจตสิกที่เกิดพร้อมกันในแต่ละขณะจิตเดียวๆนั้น สามารถทำงานได้ครบวงจรของมัน คือเกิด ตั้งอยู่และดับไป
ครับ
พอหมดหนึ่งขณะจิต ทุกอย่างก็ดับไปตามกฎอนิจจัง ชีวิตินทรีย์แค่ทำให้มันอยู่ได้จนจบเสี้ยววินาทีนั้น ไม่ใช่อยู่ได้ตลอดไป มันจึงไม่ได้ขัดกับหลักไตรลักษณ์ค่ะ
กระจ่างเลยครับ เป็นการรักษาอายุขัยแค่ชั่วพริบตาที่สั้นมากๆมากๆจริง ๆ ทีนี้การที่จิตเกิดดับเร็วขนาดนี้ มันทำงานรับรู้เรื่องราวต่างๆ เช่น เห็นภาพ ได้ยินเสียง หรือคิดเป็นเรื่องเป็นราวได้ยังไงครับ มันไม่น่าจะทันหรือเปล่า หรือว่ามันไม่ได้เกิดแค่ดวงเดียวแล้วจบ
ถูกต้องค่ะ จิตไม่ได้เกิดดวงเดียวแล้วรู้เรื่องทุกอย่างเลย แต่มันเกิดดับสืบเนื่องกันเป็นกระบวนการที่ทำงานอย่างรวดเร็วมากๆ เรียกว่าวิถีจิตนะคะ
วิถีจิต
ค่ะ เหมือนกับการฉายภาพยนตร์ที่ต้องมีภาพหลาย ๆ เฟรมต่อเนื่องกันอย่างรวดเร็ว ถึงจะเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือเรื่องราวได้
อ๋อ เป็นลำดับขั้นตอนการทำงานของจิตนั่นเอง แล้วโครงสร้างของวิถีจิตนี่เป็นยังไงครับ
โดยพื้นฐานแล้วนะคะสำหรับการรับรู้ผ่านทางตา หู จมูก ลิ้นกายเนี่ย วิถีจิตมักจะมีอายุประมาณ 17 ขณะจิตค่ะ
17 ขณะ
ค่ะ ซึ่งมันสัมพันธ์กับอายุของรูปธรรม หรือสิ่งภายนอกที่ถูกรู้ เช่น รูปภาพ เสียง ที่เชื่อกันว่ามีอายุอยู่ราวๆ 17 ขณะจิตเหมือนกัน
อ๋อ เท่ากันเลย
ค่ะ กระบวนการคร่าวๆ ก็จะเริ่มจากจิตที่อยู่ในสภาวะพัก หรือภวังค์พอมีสิ่งมากระทบ เช่น ตาเห็นรูป ก็จะเกิดจิตที่ทำหน้าที่เห็น คือจักขุวิญญาณ ตามด้วยจิตที่รับต่อ ส่งต่อ ตีความ แล้วก็ที่สำคัญคือช่วงที่เรียกว่าชวนจิตค่ะ
ชวนจิต ช่วงนี้สำคัญยังไงครับ
ชวนจิตหรือจาวนะนะคะ เป็นช่วงที่จิตเสพอารมณ์นั้นอย่างเต็มที่เลยค่ะ และเป็นช่วงที่เกิดการสร้างกรรมดี คือกุศล หรือกรรมชั่วคืออกุศล
อ๋อ สร้างกรรมช่วงนี้
ใช่ค่ะ มันจะเกิดซ้ำๆกันถึง 7 ขณะติดๆกัน เหมือนการตอกย้ำการรับรู้นั้น หลังจากนั้นถ้าอารมณ์ไม่ชัดมาก ก็จะกลับสู่สภาวะพัก คือภวังค์แต่ถ้าอารมณ์ชัดเจนมากๆ อาจจะมีจิตอีกประเภทหนึ่งตามมาเก็บตกค่ะ
ที่เรียกว่าตัดทาลัมพนจิตหรือเปล่าครับ ที่เคยอ่านเจอว่ามันทำให้วิถีจิตยาวขึ้น
ใช่เลยค่ะ ถ้าอารมณ์ที่รับรู้นั้นมันชัดเจนมีกำลังมากจริง ๆ ที่เรียกว่าอติมหันตารมณ์นะคะ หลังจากชวนจิต7ขณะดับไปแล้ว อาจจะมีตทาลัมพนจิตเกิดต่ออีก2ขณะ
เพิ่มอีก2
ค่ะทำหน้าที่เหมือนรับรู้อารมณ์ที่เพิ่งผ่านไปนั้นซ้ำอีกครั้ง ก่อนจะกลับลงสู่ภวังค์ทำให้กระบวนการรับรู้สมบูรณ์ขึ้น รวมแล้ววิถีจิตอาจยาวเป็น 19 ขณะจิตค่ะ
แต่ตรงนี้มีคำถามครับ ถ้าอารมณ์หรือรูปภาพนั้น มันมีอายุแค่ 17 ขณะจิต แล้วมันดับไปแล้วทำไมตถาลัมพนจิตที่เกิดในขณะที่ 18 กับ 19 ถึงยังรับรู้อารมณ์นั้นได้อยู่ล่ะครับ มันไม่น่าจะทันกัน หรือว่ารับรู้อารมณ์ที่ไม่มีอยู่แล้วเหรอครับ
คำถามนี้ละเอียดอ่อนมากค่ะ คำอธิบายคือ ตัวรูปอารมณ์เดิมนั้นน่ะ ดับไปแล้วจริง ๆ ที่ขณะจิตที่ 17
ครับ
แต่ตถาลัมพนจิตที่เกิดต่อมาในขณะที่ 18 และ 19 นั้น ไม่ได้รับอารมณ์ที่ยังคงอยู่นะคะ แต่รับรู้สิ่งที่เรียกว่าอดีตอารมณ์ คืออารมณ์ที่เพิ่งดับไปสดๆร้อนๆในขณะที่ 17 นั่นเองค่ะ
อ๋อ รับอารมณ์ที่เพิ่งดับไป
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นการบันทึกหรือเก็บรายละเอียดของอารมณ์ที่เพิ่งผ่านพ้นไป เพราะว่ามันชัดเจนมาก เป็นการทำงานที่สอดคล้องกับความเป็นจริงที่ทุกอย่างเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ไม่มีการรับรู้อารมณ์ที่ค้างอยู่เกินอายุไขของมันค่ะ
เข้าใจแล้วครับ รับรู้อารมณ์ที่เพิ่งดับไป ไม่ใช่รับอดีตชาติ แต่เป็นอดีตแค่เสี้ยววินาทีก่อนหน้าทำนี้ทุกอย่างยังคงเป็นไปตามกฎแห่งความไม่เที่ยง และที่น่าทึ่งคือ วิถีจิตรับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจเหล่านี้ มันสามารถเกิดขึ้นสลับกันไปมา หรืออาจจะพร้อมๆ กันได้อย่างรวดเร็วทำให้เรารับรู้โลกได้ซับซ้อนมาก
ถูกต้องเลยค่ะ เราสามารถเห็นภาพ ได้ยินเสียง รู้สึกทางกายแล้วก็คิดนึกเรื่องราวต่างๆ ไปพร้อม ๆ กันได้ในเวลาสั้นๆ ก็เพราะวิถีจิตเหล่านี้ทำงานสลับซับซ้อนกันอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องอยู่เบื้องหลังนี้เองค่ะ แสดงถึงศักยภาพที่น่าอัศจรรย์ของจิตจริง ๆ นะคะ
พอฟังทั้งหมดแล้ว ภาพมันชัดขึ้นมากเลยครับว่า ที่ใจเราเปลี่ยนแปลง มีความรู้สึกสุข ทุกข์ ดี ชั่ว ต่างๆ นานาได้ ก็เพราะเจตสิกเหล่านี้ที่เข้ามาปรุงแต่งจิตในแต่ละขณะ
ค่ะ
และการที่ได้รู้ว่าทั้งหมดนี้มันเกิดดับด้วยความเร็วที่เหนือจินตนาการในระดับขณะจิตเนี่ย มันเหมือนกันย้ำเตือนว่า จริง ๆ แล้วไม่มีตัวเราหรือแก่นแท้ที่เป็นเจ้าของความคิดความรู้สึกเหล่านี้อยู่เลย
อืม ใช่ค่ะ
มันเป็นเพียงกระบวนการทำงานของธรรมชาติ คือนาม คือจิต เจตสิก กับรูป คืออารมณ์ ที่ไหลเวียนเปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญเลย การเห็นความจริงว่าทุกอย่างแม้แต่ในใจเราเอง เกิดขึ้นตั้งอยู่แค่ชั่วขณะที่สั้นมาก แล้วก็ดับไป ไม่หยุดนิ่งเลยสักเสี้ยววินาที นี่คือการเห็นอนิจจังหรือความไม่เที่ยงอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ครับ
และการทำความเข้าใจสิ่งนี้บ่อยๆ พิจารณาเนืองๆ จะเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาตัตรมัชฌตาเจตสิก
อ๋อ คืออุเบกขา
ใช่ค่ะ หรืออุเบกขา คือความสามารถในการวางใจเป็นกลาง ไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับอารมณ์ที่น่าพอใจหรือไม่น่าพอใจที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป เพราะเราเริ่มเห็นแล้วว่ามันก็เป็นแค่สภาวะปรุงแต่งชั่วคราวเท่านั้นเอง
เป็นบทสรุปที่เชื่อมโยงให้เห็นประโยชน์ของการทำความเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีมากเลยครับ สำหรับผู้ที่ฟังอยู่ ลองนำมุมมองเรื่องเจตสิกและการเกิดดับอย่างรวดเร็วของจิตนี้ ไปลองใช้สังเกตใจตัวเองในชีวิตประจำวันดูนะครับ อาจจะไม่ต้องถึงกับเห็นเป็นขณะจิต แต่แค่สังเกตว่าความรู้สึกต่างๆ เช่น สุข ทุกข์ โกรธ ชอบ ไม่ชอบเนี่ย มันอยู่กับเราตลอดไปจริง ๆ หรือมันก็แค่แวะมาแล้วก็จางหายไป
ค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ
สุดท้ายนี้อยากฝากคำถามไว้ให้ลองขบคิดกันต่อครับ ในเมื่อเราพอจะเห็นแล้วว่า สภาวะทางใจที่เราประสบ ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่อิ่มเอม หรือความทุกข์ที่หนักหน่วง แท้จริงแล้วมันก็ประกอบขึ้นจากเจตสิกต่างๆ ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็ว ไม่ได้มีแก่นสารถาวรอะไรเลย
ค่ะ
การตระหนักรู้ถึงธรรมชาติที่ไม่คงทน ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของมันแบบนี้ จะสามารถช่วยเปลี่ยนมุมมอง หรือท่าทีที่เรามีต่ออารมณ์รุนแรง หรือแม้แต่ความยึดติดในความสุขให้เป็นไปในทางที่เป็นประโยชน์และเบาสบายขึ้นได้อย่างไรบ้าง ลองนำไปพิจารณาต่อยอดกันดูนะครับ